สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ห่างหายกันไปประมาณ 2 อาทิตย์เนาะวันนี้นะคะ จะมารีวิวพอร์ตเล็กที่สุดที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะของ MFF ให้ดูกันนะคะ นั่นก็คือพอร์ต 5,000 เหรียญนะคะ เพิ่งจะมีมาเดือนนี้เนาะแล้วก็หลังจากนี้น่าจะมีไปตลอดเลยนะคะ แล้วก็อีก พอร์ตหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือพอร์ต 300,000 เหรียญนะคะ แต่พอร์ต 300,000 เหรียญเนี่ย จะมีถึงแค่วันที่ 30 ตุลา June 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ โอเค อ่ะ แล้ววันนี้นะคะ คอนเทนต์ก็คือว่าจะมารีวิวให้ดูว่า พอร์ต 5,000 เหรียญเนี่ย ถ้าเราอยากสอบผ่าน เราจะทำยังไงนะคะ จริงๆ จะแนะนำว่าพอร์ตเนี้ยมันเหมาะสำหรับพวกที่ชอบเล่น sniper trade เนาะ ก็คือเทรดเดียวได้เงินเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า อยากเล่นแบบลดความเสี่ยงก็ยังสามารถทำได้นะ โอเค เรามาดูกันนะคะ พอร์ต 5,000 เหรียญเนี่ย target เนี่ยก็ยังเหมือนกันนะคะ ก็คือ 8% นะคะ เฟส 2เนี่ย ก็จะเป็น 5% เหมือนกัน เหมือนเดิมนะคะ Daily Drawdown หรือ Daily หรือ DD ต่อวันนะคะ จะอยู่ที่ 250 เหรียญเนาะ ก็คือห้ามติดลบต่ำกว่า 250 เหรียญ ถ้าติดลบต่ำกว่า 250 เหรียญเนี่ย ภายในวันแรกอะนะคะ จะต้องสอบตกทันทีนะคะ แต่ถ้าเป็นวันถัดไปเรามี buffer เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ คูณ0คูณ 5%ไปทุกๆวันเนาะ ทั้งพอร์ต DD อยู่ที่ 600 นะคะ ก็คือหมายความว่าเล่นไปจนติดลบไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน จนครบต่ำกว่า 600 ก็คือสอบตกนะคะ Leverage 1 ต่อ 100 นะคะ Refundable ก็คือค่าสมัครอะค่ะ 49 เหรียญเนาะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ 1,666 บาทนะคะ ซึ่งถือว่าถูกมากนะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ เข้าแม่น ชอบเทรด sniper เนาะ ดีกว่าเราเติมเงิน 49 เหรียญเรายังไม่สามารถจะทำเงินได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาแวะมาดูพอร์ต 300,000 เหรียญกันนิดนึงนะคะ 300,000 เหรียญเนี่ย ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ เพียงแต่ค่าสมัครสอบเนี่ยอยู่ที่ 1,389 เหรียญเนาะ ซึ่งแพงกว่าพอร์ต 200,000 เหรียญอยู่ประมาณสัก 400 โดยประมาณนะคะ อันนี้เป็นพอร์ตใหม่ที่เพิ่งมาเนาะ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะว่า ถ้าเราสมัครสอบพอร์ต 5,000 เหรียญเนี่ย อยากจะสอบผ่านเนี่ย ควรจะคิดยังไง ควรจะทำยังไง มีเทคนิคอะไรยังไงเนาะ จะบอกว่าเทคนิคนี้จะเน้นเป็น sniper trade แบบ scalping ละกันนะคะ ผสมผสานกัน เพราะว่าด้วยจำนวน DD ที่น้อยมากเนี่ย 250 เนี่ย แสดงว่าต่อวันเนี่ย เราติดลบได้แค่ 250 เหรียญเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อย ถ้าเราจะออกหลอตใหญ่นะคะ เพราะงั้นเนี่ย เราจะเล่นกับ time frame เล็กเนาะ แล้วก็จะใช้เป็น scalping บวก sniper นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไงดี จะทำยังไงดีเนาะ ก่อนที่จะไปดูอะค่ะ จะรบกวนฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้หน่อยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยขึ้นมาประมาณเกือบ 2,000 คนแล้วล่ะมั้ง ขอให้ถึง 2,000 คนเนาะ จะได้มีเทคนิคดีๆมาแชร์ให้อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้นะคะ เราจะใช้ จะแนะนำเป็นคู่ทองคำแล้วกันเนาะ เพราะว่า 1 ทองคำวิ่งขึ้นวิ่งลงเร็วนะคะ แล้วก็วิ่งไปแป๊บๆ100 จุด 200 จุดเนี่ย มันแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือน่าจะเป็นคู่ที่หลายๆคนก็ถนัดอยู่แล้วด้วยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะยังไงดี อันนี้เราจะไปเทรด time frame 5 นาทีนะคะ แล้วก็ indicator ที่เราใช้นะคะ ก็จะมี EMA 200 เดี๋ยวเขียนไว้ให้ดีกว่าเนาะ เผื่อเพื่อนๆจะได้แบบรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ EMA 200 เนาะ แล้วก็ EMA 50 นะคะ เป็น EMA เนาะ โอเค เส้น 200 ก็คือเส้นสีน้ำเงินนี้นะคะ เส้น 50 ก็คือเส้นสีส้มนะ แล้วก็ indicator อีกตัวหนึ่งที่ใช้เป็นหลักๆตอนนี้เลยก็คือ engulfing candle อันนี้เลยเนาะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยค่ะ ใช้ค่าเดิมของมันเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วดูวิธีการเข้าเทรดเนาะ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเข้าเทรดเนี่ย เราต้องมาคำนวณก่อนนะคะ คำนวณทุกไม้ก่อนเข้านะ เพราะอย่าลืมว่าการเทรดกองทุนคือการบริหารความเสี่ยงนะคะ DD ต่อวันอยู่ที่ 250 เหรียญเนาะ เรามาดูว่า เราจะยอม SL ได้ที่เท่าไหร่ ไม้นี้ ตีว่า SL ไว้ที่ 1,000 เหรียญนะคะ 1,000 เหรียญ เอ้ย 1,000 จุด โทษที 1,000 จุดเนาะ โอเค อ่ะ ลองมาหารกันดู เอา 250 นะคะ หาร 1,000 ก็จะได้เท่ากับ 0.25 หลอตนะ โอเค แสดงว่าไม้เนี้ยเราจะเข้าที่ 0.25 หลอตเนาะ ก็คือจะไม่ได้เข้าเผื่อ อะไรนะ เผื่อระยะเข้าแบ่งเป็น หรือใครจะเข้าแบ่งเป็น2ไม้ก็ได้นะ อย่างเช่น อันนี้ก็คือเท่ากับ1ไม้เนาะ หรือจะแบ่งเข้าเป็น 0.125 มีใครใส่2เลขทศนิยม หลักที่3ได้ไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้ก็ 0.12 ก็ได้ค่ะ นะคะ ถ้าอย่างนี้ก็จะได้2ไม้เนาะ แบ่งเข้า อันนี้แล้วแต่วิธีการเทรดของแต่ละคนเลยนะคะ แต่โดยส่วนตัวเราเนี่ย เราจะเข้าแค่ไม้เดียวเนาะ แล้วเราถือรอเลยนะคะ ถ้ามันไม่ไป หรือว่ามันดูทำท่าจะกลับตัว หรือจะผิดทางก็คัดเลยค่ะ อาจจะไม่ต้องรอให้มันถึง 1,000 จุดก็ได้เนาะ เพราะว่าทำเฟรมเล็กอะค่ะ 300 จุด 500 จุด ถ้าผิดทางก็คัดได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค เราจะออกที่ 0.25 หลอตเนาะ ต่อ1ไม้นะคะ แล้วเรามาดูว่า โอเค กำไรต่อพอร์ตนะคะ 0 จุด กำไรต่อพอร์ต 8% เนาะ อยู่ที่ 400 เหรียญ ก็คือไม้เนี้ยเราต้องการ 400 เหรียญ นะคะ 400 เหรียญเนาะ ถึงก็ได้ ไม่ถึงก็ได้ อย่าไปซีเรียสขนาดนั้นว่ามันต้องถึงนะคะ คือฟ้าแล้วถ้าเราคิดว่ามันไปต่อไม่ได้ หรือมันจะกลับตัวหรืออะไรก็ให้ปิดแล้วรอจังหวะใหม่ดีกว่าเนาะ แต่อันนี้เราเซตไว้ให้ดูก่อนว่า อันนี้เราต้องการ target profit เนี่ยอยู่ที่ 400 เหรียญนะคะ 400 เหรียญเอาไปหาร 0.25 ก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 จุดเนาะ โอเค ต้องคำนวณอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเราได้รู้เป้าหมายเนาะ ว่าหรือเราจะแบ่งเป็น TP แค่ 200 จุด เอ้ย 200 เหรียญนะคะ เดี๋ยวใส่ให้เป็นทางเลือกนะ TP 200 เหรียญ ก็จะต้องเล่นทั้งหมด 2 รอบเนาะ TP 200 เหรียญนะคะ ก็ เท่ากับ
100 จุดเนาะ
โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็คำนวณไป เราจะได้รู้เป้าหมายของเรา เราจะได้รู้ว่า โอเค เรายอม SL ได้ที่เท่าไหร่ ถ้ามันโดนที่ 1,000 จุด เราจะเสียเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ยจะเป็นกึ่ง sniper เนาะ ก็คือเรายอมใช้ DD ต่อวันทั้งหมดที่เรามีวันนี้ในการเทรด นะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่า แบ่งเป็นความเสี่ยงสัก 5 ครั้งได้ไหม จาก 2 ครั้ง ไหมคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ลองไปคำนวณกันดูนะ ว่าจะใช้ DD ที่เท่าไหร่นะคะ หรือลดหลอดลง lot size ลงอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame 5 นาทีเนาะ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่เราเคยบอกไปแล้วนะคะ หลักๆเลย เราสังเกตเส้น EMA 200 นะ ถ้ากราฟนะคะ อยู่เหนือเส้น EMA 200 เราจะเข้า buy เท่านั้นนะคะ เราจะไม่ sell เนาะ แต่ถ้ากราฟอยู่ต่ำกว่า EMA 200 นะคะ ถ้ากราฟอยู่ต่ำกว่า EMA 200อย่างนี้ นี่นะคะ ถ้ากราฟอยู่ต่ำกว่า EMA 200 เราจะ sell เท่านั้น จะไม่มีการ buy สวนขึ้นไปใดๆเนาะ เน้นเล่นตามเทรนนะคะ โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เราดูตรงนี้ก็ได้นะ ขอเคลียร์ เรามาดูเนาะ อ่ะเป็นอย่างเงี้ย เราดูกราฟละ ตั้งแต่เช้าเนี่ย กราฟวิ่งขึ้นมา แล้วก็เนี่ยเพิ่งมาตัดลงมาต่ำกว่า 50 นะ และเนี่ยเริ่มตัดลงมาต่ำกว่าเส้น 200 ละ ซึ่งหมายความว่ามันน่าจะเริ่มกลับตัวลงแล้วล่ะ จากที่มันขึ้นมาทั้งวันวันนี้เนาะ โอเค แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้กันว่า อ่ะ วิธีการก็คือหลังจากที่กราฟเนี่ยอยู่ข้างล่างเส้น 50 แล้วนะคะ นี่คือเส้น 50 เนาะ แท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น 50 แล้วเนี่ย เราจะมองหาอะไร เราจะมองหา engulfing แท่ง engulfing เนาะ แล้วซึ่งแท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 200 เนี่ย เราจะเทรดกันหน้าไหนคะ หน้า sell อย่างเดียวเนาะ เราจะไม่ buy ถูกไหมคะ โอเค อย่างไม้ตรงเนี้ย อันนี้เราเห็นแล้วแหละเนี่ย เป็นแท่งแดงมา หนึ่งแท่งยาวๆเลย ตรงนี้เนาะ เห็นไหมคะ แท่งยาวๆเลย มันหมายความว่าไง มันมีโมเมนตัมแรงขายเข้ามานะคะ เราจะยังไม่เข้านะ เราไม่ใช่ว่าจบแท่งนี้แล้วเราเข้านะ นะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะใช้แค่ ครั้งเดียวเนาะเราจะใช้โอกาสเราแค่ครั้งเดียวในการเทรดนะคะ เพราะงั้นเราจะรอหลังจากที่มันลงมาแล้วเนี่ย เรารออะไรเรารอมันกลับไป retest อีกครั้งหนึ่งนะ เราก็นั่งดูรอดูไปมันกลับมา retest อ่ะอย่างเงี้ยไป retest 50เนี่ย ถ้าเราเข้าเลยเราอาจจะโดนก็ได้เนาะ เราก็รอมันกลับไป retest จนเส้น200อีกครั้งนะคะ เอาชัวร์เนาะอย่างนี้เส้น retest เส้น200เกิดอะไรเกิด engulfing นี่ไง แท่งนี้ แท่งแดง สูง low high อยู่เหนือกว่าแท่งที่แล้วนะคะ มันก็เลยเป็น engulfing เนาะเป็น price action อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากที่เกิด engulfing แล้ว แท่งไหนที่เป็น engulfing จะมีลูกศรอย่างเงี้ยค่ะ ชี้อยู่เนาะถ้าเราใช้ indicator ตัวนี้นะคะ ให้เราเข้าแท่งถัดราคาปิดได้เลยนะคะ ก็คือแท่งถัดไปเนาะหรือใครจะรอนิดนึงก็ได้ต่อราคาอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เข้าได้เลยค่ะ SL เบื้องต้นเราก็คงต้องตั้งไว้ที่ 1,000 จุดอย่างที่เราตั้งใจไว้อะเนาะเพราะว่าเราคำนวณมาแล้วถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย SL มันสามารถอยู่ได้ตรงนี้นะ ค่อยขยับหลังจากที่ออเดอร์นี้มันฟ้าไปแล้วอะเนาะแล้วเราค่อยมาขยับก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยอยากได้ 400 จุด เอ้ย 1,600 จุดเนาะถูกไหมแต่ลักษณะอย่างเงี้ยไม่ถึงแน่นอน 1,300 1,400อ่ะอย่างเงี้ยไม่ถึง ถูกไหมคะ ถามว่าเราจะออกตอนไหน เราจะออกตอนที่เรารู้สึกว่ามันกลับตัว และมันไม่สามารถไปต่อได้แล้วอะเหมือนอย่างเงี้ย ลงมาประมาณ 1,400เนาะแล้วก็ขึ้นไป แล้วลงมา แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ลงมา ขึ้นไปแล้วก็ลงมาเนี่ย มันแสดงให้เราเห็นแล้วว่า ขึ้นไปหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไม่ผ่านนะคะ คือไม่ทะลุผ่านลงไปอ่ะ มันลงต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ นะ มันไม่สามารถลงต่อไปได้ละสามครั้งมันก็ยังติดอยู่โซนตรงเนี้ย โซนตรงนี้เลยนะ ก็ยังติดอยู่โซนตรงนี้เลย ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย เราควรออกแล้วค่ะแล้วมันไม่ทะลุสักทีเนาะ เนี่ยมันติดโซนเนี้ย ติดอยู่โซนเนี้ยสามครั้งละ ถ้ารวมครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่สี่เนาะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเห็นอย่างเงี้ยควรออกเลย หรืออะไร หรือรอมันกลับไป retest เส้น50แล้วมาออกตรงจุดนี้ก็ได้ค่ะ นี่ออกตรงนี้ เพราะมันกลับมาแตะ50แล้ว ต่อให้มันลงต่อ เราก็ไม่ชัวร์อยู่ดีว่ามันจะลงไปต่อจริงไหมถูกไหมเพราะไม่มีใครเห็นอนาคต ถูกไหมคะ เออ ก็ปิดไปเลยเนาะ เราก็จะได้อยู่ประมาณ1,400ซึ่งหมายความว่านี่เกือบผ่านแล้วนะ 1,400เราขาดอีกแค่200จุดเอง เนาะพอเคยขาดอีก200จุดไม่เป็นไรเราก็ลองไปหาจังหวะใหม่นะคะ ก็คงต้องเป็นวันใหม่ละนี่เห็นไหมจังหวะมันมีทุกวันเนาะไม่ต้องรีบนะคะ เพียงแต่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งไม้เนี่ย ควรจะได้กำไรที่มันแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ ขึ้นไป ตรงเนี้ยเป็นจุดกลับตัวที่เห็นชัดเจนเลยว่าแท่งเนี้ย โซนตรงเนี้ยเป็นโซน engulfing ละ มีแท่ง engulfing เกิดขึ้น และดีดลงมานะคะ แล้วไม่สามารถ ขึ้นไปต่อได้ละเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำ new low เอ้ย new เขาทำเรียกว่า low high นะคะ เนี่ยไม่ผ่านเส้น200เลยกี่แท่งอ่ะ1 2 3 4 5ขึ้นมา5ครั้งไม่ผ่านสักครั้งหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ แท่งนี้ก็เกิด engulfing อีกนะคะ ลงมาโมเมนตัมแรงขายมาละ โอเค เข้ากันตรงนี้เลย นะ ก็เหมือนเดิม SL ไปก่อน ตั้งไปก่อน 1,000 จุดตามที่เราตั้งตามที่เราคำนวณมาไว้เนาะ แล้วเราหลังจากที่พอร์ตเรา ออเดอร์นี้มันฟ้าแล้วอะค่ะ คือมันบวกแล้วเราค่อยขยับ SL มาได้นะ อ่ะ เรามาดูกัน เข้าปุ๊บเราก็ รอเลย รอปิดเลยนะคะ มาดูตรงนี้เหมือนกัน นี่ก็จะได้มาอีกประมาณ1,000จุดเนาะ เนี่ย พอมันไม่ผ่านโซนตรงนี้ค่ะ เราเห็นแล้วเนี่ยหลายครั้งแล้วอะลงมาแล้วไม่ผ่านอะ เนี่ยโซนเนี่ย เห็นไหมชนแล้วไม่ผ่าน ไม่ควรรอนะคะ รอไปก็มันก็คงไม่ได้บวกเยอะมากไปกว่าเดิมอะเต็มที่มันก็ลงมาถึงตรงเนี้ยเนี่ย มันก็ลงมาถึงแค่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ถามว่ามันลงมาถึงตรงนั้นได้กี่จุดมันอาจจะได้มากขึ้นก็จริง แต่ว่าเนี่ยต้องรอนะ เนี่ยรอข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยอะไหนจะค่า swap ค่าอะไรอีกไม่คุ้มนะคะ ปิดแล้วไปนอนให้สบายใจดีกว่าเนาะอย่างเงี้ยเราอาจจะได้มาสักประมาณ900จุด 1,000 จุดเนาะ เราอาจจะมาออกตรงนี้ก็ได้ ตรงที่มันไม่ผ่านเยอะๆนี่แหละ เนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยก็ควรปิดนะคะ อ่ะ2ครั้งเนี่ยสอบผ่านแล้วนะ แถมไม่พอเมื่อกี้นี่ 1,000 เนาะ 2,400 ใช่ไหมคะ ลบไป 1,600ได้มา800จุด แล้วก็ เฟส2เนี่ยเอากำไรแค่250เหรียญเอง เพราะงั้นใช้เทคนิคนี้เหมือนกันผ่านแน่นอนค่ะ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีก ดู อันนี้ก็ได้ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้กลับมา retest เข้าตรงนี้เลย engulfing อยู่แท่งนี้นะ เพราะกดปิด นี่เข้าตรงนี้เลย ทำไมถึงต้องเข้าตรงนี้เพราะอะไร 1 มี engulfing เกิดขึ้น 2 แท่งเทียนอยู่เหนือเส้น 200 เราจะเข้า order buy นะคะ อ่ะ อันนี้อาจจะได้สั้นนิดนึง จะได้ประมาณสัก 500 แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับ มันเขาเรียกว่าอะไรทองมันเหมือนมันหยอกอะ หยอกก็จะลง เห็นไหมคะ หยอกก็จะลงแล้วยังไงต่อจริงๆไปต่อ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าออเดอร์เนี้ย ถ้าเราตั้ง TP ตั้ง SL ไว้ที่ 1,000 จุดเนาะ ยังไงก็ไม่โดน เห็นไหมคะ 1,000 จุด ยังไงก็ไม่โดน ลากไปถึงข้างล่างเห็นไหม เราเสียได้เท่านี้ จริงๆเรารอได้นะ เนี่ยเรารอได้แล้วก็ รอ ขึ้นไปถึง ได้ประมาณสัก 900 จุด นะคะ เพราะว่า ดูจากแท่งเทียนดูจากเส้น EMA แล้วเนี่ย มันเป็นขาขึ้นแล้วล่ะ สำหรับ time frame เล็กนะ อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าสำหรับ time frame เล็กนะคะ หรือถ้าจะเอาให้แม่นกว่าเดิมก็คือ ก่อนจะมาเข้า time frame เล็กอะค่ะ ไปดู time frame day time frame H4 H1 ก่อนว่า เอ้ย ตอนนี้มันเป็นขาอะไร ขาขึ้นหรือขาลง แล้วเราก็จะมารอเข้าออเดอร์ตรงนั้นอย่างเดียวเนาะ เข้าออเดอร์ เรารอออเดอร์ buy หรือออเดอร์ sell ตามเทรนของเทรนใหญ่เท่านั้น เราจะไม่เข้าส่วนเทรนใหญ่ ก็จะทำให้เราแม่นขึ้น แต่อาจจะรอออเดอร์นานหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เนาะ อันไหนไม่เข้าเงื่อนไขก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นเนาะ ให้มัน มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะ นี่อย่างนี้เราไม่เล่นนะ เส้น EMA แบนๆแบบนี้ค่ะ เราไม่เล่น เราไม่เล่นนะ อันนี้เราปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ถ้าเราเจอเนาะ เราก็จะไม่เล่น โอเค ลองมาดู อันนี้วันศุกร์เนาะ นี่เห็นชัดเจนเลยอันเนี้ย พอ ขึ้นมา เลย 50 มาแล้ว เลย 200 มาแล้วปุ๊บ มี engulfing เลยค่ะ แท่งนี้เป็นแท่ง engulfing เนาะ แท่งนี้ engulfing นะคะ โอเค เข้าเลย สัญญาณครบหมดนะคะ อยู่เหนือเส้น 200 อยู่เหนือเส้น 50 มี engulfing เกิดขึ้น เข้าแท่งถัดไปได้เลยค่ะ นะอันนี้เราก็จะได้เยอะหน่อย เพราะว่าอย่างที่เรารู้อยู่แล้วมันชนขาวเนาะอันนี้ อย่างเงี้ยวันเดียวก็ผ่านนะคะ โอเค หวังว่าเทคนิคที่สอนไปเนี่ย จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ยังไงรบกวนฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ พอดีช่วงนี้ก็เพิ่งไปสอบพอร์ต 300,000 มาเหมือนกัน ก็อยู่ในช่วงระหว่างการสอบเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ เอาไว้สอบผ่านแล้วอะไรแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ